สบายดี พี่น้องปองไปเบิดสุขุสุขคนสำบายดีทานผู้ส้มเด้อตาดำสาวลาวใต้อยู่เฮือนอยู่ซ่านแล้วเด้อหอดเฮือนหอดซ่านแล้วเด้อพี่น้องว่าสันซาก่อนอื่นต้องขอขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อเบิดทุกคนที่เป็นห่วงเป็นใยเนาะในการเดินทางไปประเทศไทยของตาดำสาวลาวใต้เนาะพายาไปกวด ปัญหาสุขภาพเนาะบ่ทันได้หูพ้นเด้อยังสิได้เข้าไปอีกพี่น้อง มื้อนี้พี่น้องสิพา เอฟ ซี หลายคนที่ถามหาเฮือนหลังเก่าของเฮามื้อนี้ก็ได้มีโอกาสสิเอาเสื่อเอาหมอนเอาผ้าห่มเอาเครื่องนอน ไปไว้เนาะบางทีสิได้ไปนอนยามเพราะว่าปัจจุบันนี้เนาะพี่น้อง อันคนที่เซาเฮือนหลังเก่าของเฮาหันเพิ่นหันย้ายออกแล้วเนาะเบิดกำหนดเซาแล้วเนาะแล้วก็ตอนนี้บ่มีหยังว่างเด้อผู้ใดแบบว่าอยากเซาเนาะพี่น้อง หรือว่าอ่ามีคนถามอิหยังก็แนะนำได้เด้อพี่น้องเด้อเฮือนหลังเก่าเฮาหันอยู่บ้านทาหลวงอยู่หลักเมืองอยู่ในตัวเมืองปากเซเลยพี่น้องว่าสันซา ตอนนี้เฮากำลังสีไปพี่น้องกำลังกินข้าวกินน้ำแล้ว เป็นช่วงเช้าเด้อกำลังสิไปเฮือนทาหลวง สิขนเสื่อตัวนี้ไปเนาะ กำลังให้อันลุงแก้วเพิ่นถอยรถมาเอา มื้อนี้ครอบครัวเฮาสิไปเฮือนทาหลวง คิดฮอดคิดฮอดพี่น้องเอ้ยเว้ามากก็ได้ อ่า ให้พ่อแก้วลงมาย่อเอา สบายดีพ่อแก้ว <laughs> เพิ่นบ่ฮู้ได้ว่าเฮาถ่ายคลิป ย่อผู้เดียวไหลบ่
บ่
ย่ายมาย่อนำค่ะสันข่อยสิเป็นผู้ถ่าย
มันเบาอยู่แต่ว่ามันใหญ่
มันเบาอยู่แต่มันใหญ่ไอ้แก้วว่า
เสื้อนี่ก็ฮักแหละ
เสื้อฮักแล้วของเจ้าไปเฮ็ดฮัก
เป็นสนุกซื่อ
เออ เสื้ออันนั้นเข้าตัวขายพี่น้องเข้าตัวว่า อันเป็นของดีหนึ่งแถมหนึ่งที่จริงแล้วเป็นสโน่ จะแม่นคือคนเนาะใหญ่เนาะเนี่ย
มีเสียง
ก็ทนของมันอยู่หลายแม่ซ้ำมันสิขาดเจ้าหันได้เฮ็ดขาด ค้นถวยค้นบวงแหนะเฮาสิไปเหือนทาหลวง จะสิปิ้นหานบ่นี่แม่
อืม
เมื่อลงทุนปิ้นหานไอ้รวยได้ไปบ่ ไปบ่ลูก ไปบ่พอไปบ่คันไปก็ขึ้นรถ ขึ้นรถพอ เออ ขึ้นรถ เพิ่นมาขี่รถได้นี่ ไปขึ้นรถขึ้นรถเออขึ้นรถท่านอยากไป เออให้มันดีใจ เออ เพิ่นเว้าเรื่องขี่รถนี่แบบว่าเพิ่นมักสุดยอดได้เออนั่งถาแม่เด้อ อันนี้แม่นน้องพารวยเด้อเดี๋ยวบางคนก็อาจสิบ่บ่ฮู้เนาะบางคน อาจจะเข้ามาเบิ่งใหม่ เอฟ ซี ใหม่เฮาหลายเด้พี่น้องช่วงนี้ขอขอบใจเด้อสำหรับการติดตามเพิ่มเนาะ เพิ่นเป็นม้าแบบคำหูพี่น้องเพิ่นซื้อผ้ารวย เรื่องขี่รถนี่ที่หนึ่งมักขี่รถมักเที่ยวมักไป สุดยอด นั่งถ่าก่อนเด้อ เออถ่าเลยน้อมน้ำก่อน อ้ายจูงรถนี่เขาไหวเนี่ย รถใหญ่แว่นมอเตอร์ไซค์ใหญ่แว่น รถคู่ใจ ไปไหนไปกัน
เอาเสือกอันนี้มันบ่อยากใส่เสือกผ้า
มันสิปิวได้ข่อยว่าแม่ มันต้องเอาเสือกมาผาดเนาะพี่น้อง ขออนุญาตปิดห่านก่อนเด้อ
สบายดี พี่น้อง
สบายดีน้องแนม Channel พี่น้อง
สบายดีเนาะ เขารวยไปนำบ่ฮะ
โอ้ยจะเบิ่งก่อนจะเบิ่งก่อนพูนพูนพูน
โอ้ย
พูนถ่าแล้วเอาเพิ่นไปนำอีตนเพิ่นเพิ่นอยากอันนั้นบ่ได้ไปหลายเทื่อแล้วยามใดก็ ไปป้าเรา
แม่นพี่น้องสิพากันไปเฮือนเก่าแล้วก็สิเอาเสือไปส่งเขาได้นี่ได้นี่เด้เสือเฮา
แม่นแจ้ง เอฟ ซี เด้อพี่น้องแจ้งอันเบิดสุขุสุคนเนาะ
เดี๋ยวขายเสือเรื่องพี่น้อง
น้อมแนมเพิ่นมีเสือออกมาแล้วเด้อพี่น้องผู้ใดแบบว่าอยากอุดหนุนหรืออยากสนับสนุนก็สามารถคอมเมนต์ได้หรือทางหาเฮาทาง
อยากสนับสนุน โดย
Facebook
โดย
ตาดำสาวลาวไตน้อมแนม
แม่น
น้อมแนมเนาะ
น้ำแนม Channel โดย
น้อมแนม Channel พี่น้อง
ปะเฮาขึ้นก่อนเอือ
นี่โซ่โซ่ดีก่อนเสือทางหน้าสิเป็นแบบนี้เด้อ
นี่เด้นี่เด้โซ่เฮ้ย แม่นี่ทั้งหลังนี่
ทางหลังสิเป็นแบบนี
แรปตอน้ไลฟ์เด้อพี่น้องเด้อ
แรปตอนใดพี่น้องอันพ่อใหญ่แก้วมัดแน่นละบ่
ไป แม่
เนี่ย
ไปอีโตนเรือ
เออแต่อีตนเสือ เสือสโน่พี่น้องบ้านเมืองไทยเขาเอิ่นอีหยังวะสโน่คือกันบ่ มันเป็นอันนั้นสโน่นี่นี่สโน่ ไปพี่น้อง
ไอ้ชานะ
หันตัวนี้ได้หันค่าประจำสแนมไหน
แม่หาทั้งหน่อยบ่ได้
แมน
ขายชา โอ้ยเพิ่นดีใจแต่ว่าเฮ็ดเพลงได้เพราะว่าเพิ่นว่าโอ้ยเฮ้ยเอ้ยสมว่าตั้งใจไปเนาะเพิ่นว่าจังซี่ได้เพิ่นมาคอมเมนต์บ่หลายสมหน่อย
เออ นี่แม่นอันนั้นเด้อพี่น้อง ทาง มาในลักเมืองพี่น้องทางลักเมืองนี่ หันกาแฟซีซุกนี่แม่น อันเขาเจ้าก็นิยมอยู่เด้อผู้ใดได้มากก็แวะซิมไล เป็นกาแฟที่ราคาถูกที่สุดในเมืองปากเซที่แบบว่าเป็นห้านแบบว่า เป็นตานังเนาะมีแอร์มีหยังพี่น้องเอ้ยว่าซั่นซะ เฮาสิแวะอันนี้ก่อนเด้อพี่น้องแวะฝากเสื้อ เสือน้อมแนมเนาะเพิ่นอันนั้นเพิ่นสั่ง มีคนสั่งนำเฮาแต่เด้อโตหนึ่งว่าซั่นซะ เจ้าเฮ็ดมาจักโตแล้วนะ
เฮ็ดมาประมาณสิบโตเบิดแล้วเด้
จักคนสั่งนำ
ก็ประมาณผู้หนึ่งแต่ว่าอยู่อเมริกาเพิ่นเอานำผู้ หาหกโตผู้หนึ่งค่ะ
โอ
สิฝาก้ไอ้เข้าวินเมื่อ
โอเคไอ้โควิดสิมาบ่
บ่แปลว่าจังว่าสิเฮ็ดวิธีฝากไปนี่แหละพี่น้องเอ้ยจักเขาสิฝากแนวใด
อืม
เอฟ ซี คอมเมนต์ให้อ่าน
มีวิธีแนะนำบ่เขาอยากฝากของจากเมืองลาวไป
เออเฮาอยากฝากลาวไปอเมริกานี่
อเมริกานี่เขาต้องเฮ็ดทางใดน้อฝากทางใดเลี้ยวขวาแต่ว่าน้อ
แม่น แม่เลี้ยวซ้ายไอ้แก้ว
อืมเป็นตาสั่งเด้เนาะเอาไว้ซื้อเครื่องข้อยเนาะ
โอ้
ขับไปเอง
ได้บ่
ฮอนได
อันนั้นมีซ้ายเลี้ยวซ้าย
อ๋อมันรถขนส่งมันหลายหลาย เอามาฝากเครื่องก่อนเด้
ฮอนไดรถฮอนไดพาไอ้รวยไปเที่ย
อพี่น้อง
โอเค
วบ่ลูก อีแม่ขับเองเหรอฮอนไดเด้อ
อืม เฮาสิฝากเครื่องจากปากเซไปเวียงจันทน์เด้อพี่น้องเด้อนี่ อันมันมีหลายบริษัทอยู่เฮาก็เลือกใส่เอาแต่ส่วนหลายหันเฮาใส่อนุสิทธิ์พี่น้องก็มีไส้
โอเคไป
ถ้ารวยบ่ลงเด้อ
รถเด้อลูกเด้อมึงรถ
เออรวยเอ้ย โอ้ยถูกใจแน่นอนได้ขี่รถโพนแขวก็บ่มี
อืม ใจแล้ว
บ่ลงลูกบ่ลงบ่ลง
เอาเหยียบไปถวยบวงกูหันเหยียบไป
อืมยายเราหายเลยเห็นบ่
อืม
นี่ฮอดทางเขาเพื่อนหลังเก่าของเฮาแล้วพี่น้อง บ้านท่าหลวงเมืองปากเซเด้อพี่น้องลาว
อืม
อืม
ใต้
ได้ค่ะ
อืม
มา
มา
เออ
มาอัน
มาตรฐาน
มาพอทันบ่แม่อืม นี่ก็คือบ้านเกิดเมืองนอนของสาวลาว รถผู้ใดหันรถไอ้แขกแม่นบ่
อืม มันรถอันพัวซะแหละ
แน่ เขาจอดอยู่นี่ก็ได้เขาสั่นมันค่าแม่
ค่ะดอก
ห้ามบ่เนาะ ห้ามบ่มันบ่ได้หนักบ่
บ่ได้
มันบ่ได้นั่งเฮาย่อเอาก็ได
ว่าเราจ้อดไว้แต่มื้อวานนี่พุ่นแม่
รถพัวซะแหละ
อืม
เขาบ่ได้
บ่รถเฮียแขกที่มีแก้วค่ะ
โอ้เราสิออกบ่
โอ้ยจอดแตะรถ
เราจอดโดนเติบแล้วได้นี่
จอดตัน
เราจอดแต่มื้อวานนี่พุ่นเอื้อย
จอดตันไม่เท่าเหืองโลด
โอ้ ถามแม่เฒ่าเบิ่งมีรถออกบ่มีรถออก
มาแน่มันคือสิบ่มี
แม่นบ่ ฮอดแล้วเนาะพี่น้องเฮือนเฮาย่างเข้าไปอีกเด้ออยู่เบื้องซ้ายมือเนาะ เดี๋ยวค้นเครื่องก่อนพี่น้องค้นสัมภาระ
โอเค
ตันหน้าบ้านไม่ไงนี่โลดบ่ต้องออก
<laughs>
บ่ให้ออก
เอาเถารวยลงได้ลงได้พอลงได้ อืม เพิ่นนอนบ่ ซักการ์ตูนบ่ไปโรงเรียนบ่ พักพักเฮียนแล้วอันนี้เฮือนแม่เฒ่าเฮืองเด้อพี่น้องอยู่ไก่เฮือนนั่นแม่เฒ่าใหญ่เฮาอยู่อยู่นี่อยู่ดินว่างๆนี่แต่ว่าหม่างออกแล้ว นี่แหละมาอยู่มาดินมากินอยู่นี่แหละแต่น้อยจนใหญ่
ด้วยสำรวจ
เฒ่ารวยสำรวจไปรวยปะ เบิ่งข่อยสิเอาอันนั้นค้ากล่องข่อยออกข่อยเอาค้ากล่องข่อยมา อืม พอแก้วย่อผู้เดียวไหลบ่ ย่อเสือ มันเบาแต่ว่ามันใหญ่หั่นนะไม่ใหญ่เออมันเบาแต่ว่ามันมันใหญ่ซื่อๆ อันนี้แม่นเฮือนแม่เฒ่าเพ่งเด้อนี่เด้อนี่เฮาเห็นแม่เฒ่าเพ่งอันผู้ที่เฮามักมาถ่ายคลิปน้ำเล่าได้เลย แม่นเบิดนี่พี่น้องอันนี้แม่น เฮือนแม่ไก่ เฮือนพ่อโก ห่วยคือได้ยินเสียงคนทาหลวง มาเฮ็ดสร้าง มาหาฝอยนะหั่นนะเห็นคอมเมนต์กันเยอะ
คนงามมาบ่ให้ทายหูปน้ำ
จะมาอยู่เฮือนคืนแล้วบ่ จะรักมาก
รักมาลีนมื้อ
อันนี้แม่นเอือเบิดเด้อพี่น้องดินน้ำกันแต่หน่อยจนใหญ่พี่น้องเอ้ยค้าเมาน้ำกันตะกี้
เดี๋ยวนี้ไปใส่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้พัก เออพอแก้วแล้วย่ออะไรอยู่ ไปเถารวยเถารวยอย่าสิวนเดี๋ยวอัน ไปเข้าห้องน้ำก่อนปวดเบ้า
โอเคอ่ะผู้บ่าวเก่าของมาแต่ใส่
โอ้ผู้บ่าวเก่าจ้ะวะ <laughs> พ่อใหญ่แก้วเป็นผู้บ่าวเก่าเพิ่นเพิ่นว่า เออจะอยากเห็นหน้าน้องเคยจะมาเบิ่งผีเลอ
เห็นตัวจริงก็เห็นในหูปยังรอตัวจริงยังรอเนาะ
เออ ได้ยังกินเหนือหน่อย จะสิเอาต่อบ่คันข่อยป้า เออ <laughs> ฮิวคันถิ่มพ่อใหญ่แก้วเพิ่นสิเอาต่อคืนเพิ่นว่า นี่ก็คือเฮือนท่าหลวงของเฮาเด้อพี่น้องเด้อเฮือนหลังเก่าของเฮาเฮือนบ้านเกิดเมืองนอนของอันน้องสาวหลาว่าสันซาพี่น้อง ดินว่างอยู่นี่นี่ตะกี้เป็นเฮือนใหม่ของแม่เฒ่าเด้อพี่น้องอันมันผุมันพังแล้วเฮาก็เลยม้างออก ยังแต่ห้องน้ำกับสวนกล้วยอยู่ทางหลังแล้วก็ ส่วนเฮือนกระตูบนี่เนาะตัวเฮาเห็นนี่เนาะพี่น้องเป็นเฮือนเอื้อยบางอ่อนเด้อสิโยดแหละ บอกเพิ่นมาหมางแหล้วเพราะว่ามันสิถือคน ตอนนี้เราไปเฮ็ดเวียกอยู่อันนั้น เวียงจันทน์ เพิ่นสำรวจ
ด้วย
ทะลุยสำรวจ นี่เฮือนทาหลวง
เออก็จะจับในคนนี้เด้อ
เออ
เดี๋ยวไปทูแหละ
จับ TikTok เนาะ
ทูแหละเมื่อวานนี้พี่น้องมาทูไหวดิ
มาเมียนมาถูแหละเด้อเป็นเฮือนหลังเก่าพี่น้องมันอยากโซมแน่หั่นแหละเฮือนแต่สมัยพู้น น้อมแนมบ่ทันเกิด
แม่นพี่น้องน้องแนวยังเป็นเบียร์อยู่
น้อมแนมยังเป็นลม
น้องแนวอยู่ในของในช่องเดือน
น้อมแนม อ้าวท้ารวยแม่บอกว่าบ่ให้เฮ็ดแนวนั้น
แล้วเป็นหยัง
แล้วเหี่ยว เออเราก็ฝ่าวเราฝ่าวหยะขาลงแล้วกำลังหยะขาขึ้นผู้ดีเราก็เอาลง
แล้วเฮียไปใส่ อืม แม่นหมอ
แมน
ว่าจังสัน
เพิ่นเป็นคนนิสัยบ่ดีเห็นบ่ย้อนจังซี่แหละบ่อยากเอาเพิ่นไปนำ
กูรถกูรถมันก็เหี่ยวใส่
คือ แม่นเพิ่นบ่นิสัยบ่ดีเห็นบ่แม่บ่เอาไปดินเมืองไทยนำอืม นี่ก็คือบ้าน หลังเก่าของเฮาเด้อ
เพิ่นเคยมานอนนะจ๊ะ
โอ้ยมาได้เลยเท่ารวยเพิ่นมาได้เลย นี่วิวนี่นี่เป็นวิวอยู่อันแม่น้ำคองเนาะพี่น้องเดี๋ยว
สี่
เออแม่น้ำเซขอโทษมันไปประคบกับแม่น้ำคอง ก็เลยกลายเป็นแม่น้ำสองสีอยู่จุดพูนอยู่ทางพูนอยู่ทางพูน เพื่อนหลังนี้ยายแว่นบอกว่าให้พ่อใหญ่แก้วกับตาลำมันมาอยู่ ซ้ำๆอันถือกมางเพราะว่าเฮือนหลังนี้นี่แม่นว่าถือโครงการของรัฐบาลเนาะพี่น้องเนาะ
ศึกษาได้แล้ว สบาย
<laughs> จะว่าอีจักซาด เขาว่าเขาสิเฮ็ดหลายๆ
มาแล้วไปก็เจ็ด
อืมโอ้ยหมอนวัดอยู่ผีข่อยหาอยู่หมอนวัด
กูไปดิ
อู
ต่างประเทศ
อูคนเข้ามาเซาเฮือนละเฮือนเก่าเฮานี่แหละ
เขาบอกเมื่อ
แม่นเขาบ่เอาเมื่อ
เป็นไง
เพิ่นฟ้อยน้ำเจ้าเพิ่นม่วนเพิ่นมีความสุข อืม ไปได้สิพาเขามาเบิ่งอยู่ในเฮือนเด้อพี่น้องบรรยากาศอยู่ในเฮือน ประตูประต่างก็ลอยเบิดเลยแหละ นี่เฮือนบ้านหลังเก่าเฮา ขนาดแป้งไหม้เบิดได้นี่พี่น้อง
แม่
แป้งไหม้จนเบิดได้จึงว่าไหลซ้ำนี่คันว่าบ่ทันได้แป้งแม่นว่าโอ้ย
นั่นแหละคุณลูก
ผุพังแห้ง
อืม
อันนี้แม่นห้องยายแว่นกับน้องแนม
ตะกี้เนาะ
นี่แต่ก่อนบัดนี้หลัง
แม่คือบอกเอาตัวรูปหันขึ้นเถอะ
หลังจากนั้นก็มาเฮ็ดเฮ็ดก่อออกอยู่ห้องนี้อีแม่กับน้องแนมย้ายไปนอนห้องนี้แล้วก็เอาห้องนี้เป็นห้องพระ
โอแมน คือเครื่องหันมันเป็นหัวเฮาดิ
นี่
เออบัดนี้จะนอนมาที่รูปลงรูปมันก็นอนลงมันเนาะอืม หรือว่าเฮ็ดจังสันเท่ากันก็ได้จังซี่ก็ได้แม่
บ่เฮ็ดจั่งซั้นแหละเพราะว่าอยู่เทิงหัวมันต้องเพียงนาง
โอ้
แม่น
อืม
ห้องนี้นี่มีแอร์ญ้อนว่าคนเช่าเรือนหลังเก่าหั้นเพิ่นซื้อแอร์มาใส่เนาะ
โอ้ก็เองเฮาเองแต่ว่าตัวนี้
บ่แม่นผู้เก่าบ่เลาเซาผู้ตะว่า
บ่ผู้เก่าเราก็เอาออกเลยเด้
แอร์เขาเอง
เลาเอาเมือบ่
เราเอา
แม่น
โอ
ของเรา อ้อกแล้วเราซื้อใช้
โอ้เลาซื้อแทนเรา
เออตอนมันเท่
โอ้ข้อยจื่อได้แอสมัยอันโตตั้งแต่คราว
แอร์โซเวียตสี่เหลี่ยม
ข้อยซื้อโซเวียตตอนนั้นเก้าพันบาทแม่ข้อยจื่อแล้วเออเออเออ
แม่ตัวนี้นี่มันเป็นเต่าสี่เหลี่ยมเขาซื้อสองพันกว่าบาทของเจ้าคุณ
อันนี้นี่แม่นห้องตาดำพี่น้องห้องข้อยเองนี่ มุนเบิดแล้วพี่น้องนี่ ประตูประต่างเพพังมันหลาฝาหลายปีเฮือนหลังนี่โห บ่แม่นสิเข้าสามสิบปีแล้วบ่ เดี๋ยวเปิดไฟให้พี่น้องเบิ่ง นี่ เฮ็ดเพดานใหม่ใส่ไฟใหม่แต่ว่า โครงอันนี้แม่นตัวเก่าเบิด พี่น้อง แล้วห้อยที่เราเห็นนี่เนาะพี่น้องเนาะนี่ เป็นห้อยกระปูดกระปาดนี่แม่นว่ามันถือ การทำลายดุดอัน <laughs> ย้อนภัยน้ำท่วมพี่น้องเฮือนหลังนี้น้ำท่วมแบบเกือบทุกปีเลย มันสิเป็นเบิดได้พี่น้องนี่แต่ว่าตาดำมันซื้อวอลเปเปอร์มาติดใส่เพราะว่าปิดไว้บ่ให้มันเห็นรอยที่บ่งาม จากการ ที่แบบว่าน้ำมันมาท่วมแต่ละปีแต่ละปีจังซี้นะพี่น้อง ว่าซั่นซะ กะโหลก็แบบ <laughs> ลอยลายเนาะพี่น้องเออ
เออมันมันเป็นจังซี่นี่
กะโหลลอยลาย
ไปเบิ่งอยู่โพนไส้ก็เป็นหลังหนึ่งแบบของเรา
อืม
เป็นเป็นกระบึกกระบักนะ
แม่นหยังเป็นกระบึกกระบัก
อันตีนมันแบบหน้าบ้านนั่นเลย เฮาว่าเป็นแต่เฮือนเฮาบ่แม่นเฮือนแถวน้ำท่วมฤดูก็เป็นคือกัน
อ้าวมันก็ต้องเป็นอยู่แล้วของน้ำมันท่วมมันถือห้อยน้ำมันมันกัดมันเสาะมันกินมันโหลก
มันโด เออนี่เด้มันเป็นจังซี่
มันก็เป็นอยู่แล้ว
เป็นคือกันกับของเฮา
เป็นเบิดง่ายอยู่
บ่เฮาไปกินไปกินข้าวหั่นนี่
อยู่ไสก็เป็นของมันน้ำท่วมจะกะเบิ่งติหันน้ำมันท่วมทุกปี
เออเออ เออ
ท่วมบาดใดหันพี่น้องซ้ำพีระยะของมันพี่ จนสิซ้ำแอว แล้วกะโลเฮือนใหญ่แว่นพี่น้องแต่ละโซนนี่สิบ่คือกันเด้อเออ โซนนี้ลายนี่โซนนั้นลายนั่นโซนนั้นก็ลายนั่นโซนนั้นก็ลายนั่นแต่ละลายบ่คือกันเออแต่ละโซนบ่คือกัน ห้องน้ำก็อันนั้น ดอกไฟมันขาดเนาะพี่น้องบ่ทันได้เปลี่ยนนี่ห้องน้ำ แม่หยัง เออเออข้อยพาหมู่มาเบิ่งอันนี้ นี่นี่รีวิวเฮือนเด้ เอฟ ซี เพิ่นอยากเบิ่งนี่นี่เป็นโซนเฮือนครัวนี่รีโนเวทใหม่เบิดพี่น้องเอ้ยจึงได้ส่ำนี้นี่รีโนเวทใหม่จนเบิด อืม นี่เป็นบ่อนนั่งกินข้าว นี่แหละพี่น้องเฮือนหลังนี้แหละที่เฮาแบบว่าให้ให้คนเช่าเนาะผู้ใดสนใจก็ถามเด้อพี่น้องเด้อ
เอาอย่าง
สอบถามได้เนาะนี่
โอ้ ให้อันนั้นไอ้คนนี้มาแปลงอันนี้ว่ะ
เปลี่ยนไฟหั่นบ่
แม่น
เออบ่ยากหรอกให้เราขี่รถจักรเข้ามาคันเจ้าซื้อ
คนอยากแต่เพิ่นมีเวียก
อืม
ไม่ทันแล้วมันหลังมัน เบิ่งสิไปเอาให้
แม่นหยังแม่
ใบพัดพัดลม
อืม
มันหันบ่ล่ะ
ให้ถ่ายแล้วเฮ็ดติ พัดลมหน่วยนี่ก็ทนทน
มันแตกแล้ว
อ๋อมันแตกไปซื้อใหม่ค่ะซั้น
หาตัวใหม่มาใส่ก็ได้ตัวเก่าตัวเขาบ่ได้ใส่
บ่มีดอก
มันแตกแล้ว
ลองหันเบิ่ง อืมแค่หนักเลย
มันแตก
บ่
หาตัวเก่าตัวบ่ได้
เอฟ ซี สิว่าได้เป็นหยังคือใส่กรงเบิดเฮือนเพราะว่าแถวนี้ขี้ลากหลายเนาะพี่น้องเราต้องเฮ็ดแบบนี้คันเราบ่เฮ็ดแบบนี้แม่นว่าบ่เหลือ
เป็นอะไรนะ
ขี้ลากหลาย
ไปหาอยู่ใช่
ไปซื้อเอาแม่มันมีขายแยกอยู่เอาแบบไปเบิ่ง โอเคเฮาสิปิดคลิปแล้วเด้อบาดนี้ผู้ที่สองแม่ลูกเพิ่นสมาคมก้มหน้าว่า
มามาพี่น้องมา
มามา นี่ก็คือเฮือนหลังเก่าของพวกเฮา
แม่นพี่น้องแต่ว่าก็บ่ทันมีคนมาเช่าเดะเพราะว่าเพิ่นก็ออกไปหลายเดือนแล้วเนาะตอนนี้เนาะ
พี่น้องก็เด้ แม่น ตอนนี้เฮือนเฮายังว่าง
แม่นถ้าว่าไผอยาก
มีแผนเนาะ
มีท่านใดอยากมาเช่าบ่ว่าสิเป็นคนลาวอเมริกาเป็นคนไทยอิหยังก็มาอยู่ได้พี่น้องบ่ได้มีปัญหาอิหยังเนาะสำหรับหมู่บ้านของเราเนาะแล้วก็เอ้าเอื้อ <laughs> แล้วก็ เออสิเว้าสู่ฟังเนาะ
เมื่อ ไปกินต้มไก่มาแล้วพี่น้อง
แม่นพี่น้องสิเว้าสู่ฟังว่าคันสิไล่ก็ปีละแสนบาทแต่ว่าลดกว่านั้นก็ได้ว่าซั่นซะลดลงหน่อยหนึ่งต่อรองได้เนาะพี่น้องเนาะต่อรองได้ถ้าว่าอันนี้แต่ว่าก็เรือนเราก็โอเคพี่น้องไปมาสะดวกเดินบ่จอดรอกจอดรถก็สำบายพี่น้องก็ฝากนำเด้อติดต่อ
ต่อรองได้ แม่น มันอยู่ในเมืองเนาะ
ติดต่อมาที่เบอร์ตะดำก็ได้เก้าหนึ่งเก้าห้าเก้าหนึ่งเก้าเก้าหรือว่า Facebook หน่อมแนม Facebook ตะดำสาวลาวใต้ได้เบิดเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นพิมพ์เข้ามาเลยเนาะอยากสอบถามข้อมูลอิหยังก็สามารถสอบถามได้เนาะตามที่ที่เฮารีวิวหั้นแหละ
เนาะ
เอฟ ซี ว่าอยากเห็นเฮือนหลังเก่าก็เลยพามาเบิ่ง
แม่น เพราะว่า เรือนเราหั้นอยู่ในตัวเมืองนครปากเซเลยเด้อพี่น้องสะดวกสบายใกล้โรงเรียนใกล้โรงหมอใกล้ตลาดเนาะโอเค
แม่น
ถ้ารวยแล้วหายจะได้ได้
ฝากติดตามในเด้อพี่น้องเด้ออ่าเพลงของน้องสาวพี่น้องสาวป๊อปสตาร์ตอนนี้กำลังฮิตอยู่ในเมืองไทยได้ยินว่าเด้
ว้า
ดังอยู่ในทาง
เออ
TikTok
อันนี้สั่ง
YouTube เนาะพี่น้อง
Facebook แน่เนาะ
Facebook ตอนนี้กำลังฮิตฝากผลงานน้องสาวในเด้อพี่น้อง้
โอ ยขอบใจหลายๆ
ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะฟังบ่เข้าใจก็เปิดไว้
แม่นช่อง
<laughs> แม่น
N E M Z หรือว่าช่องแนมซีเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นตาดำสิขึ้นส่องไว้ให้เนาะแล้วก็สำหรับยายแว่นเนาะพี่น้องยายแว่นแม่นมีหน้าที่นั่งยิ้มอย่างเดียว
โอเค อืม
เนาะ
จะแรปตอนไหน
อันผู้ใดได้ไปวัดผู้
เฮ้ย เออเขาให้เจ้าแรปจะแรปได้บ่
ก็แวะอุดหนุนห้างมินิมอลยายแว่น แน่เด้อเดี๋ยวนี้เอฟ
อ่า
ซี หลายๆ เอฟ ซี น้องแนม เอฟ ซี เพราะว่าน้องแนมเฮ็ดเพลงใหม่
แม่ ข่อยฮู้แล้วแหละคือที่ข่อยคิดพ้อเขาว่าให้อีแม่แรปแหน่ให้เราแรปตอนไหนข่อยว่าจะแรปได้บ่
เออ จะไปตอบคอมเมนต์ตัวนั้นเออพี่น้องฝากติดตามสอง
เออ
TikTok แน่เด้อเฮาก็เฮาสิขึ้นไว้นี่เนาะเขาไปกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อบางที่เฮาอาจสิบ่ได้ลงคลิปทุกมื้อแต่ว่า
โอเค แม่น
ผู้ใดอยากเห็นเนาะก็ไปเบิ่งอยู่ TikTok บางบางที่เฮาก็อาจสิเฮ็ด TikTok ทุกมื้อเพราะว่าคลิปมันเป็นคลิปยาวมันก็สิยากแน่วนกับการเฮ็ดเพลงแน่ทางนี้ก็วนกับนั่นกับนี่ก็ยังสิดูแลย่าอีกพี่น้อง
แม่น อืม
วันที่ยี่สิบสี่พี่น้องอยู่จังหวัดอุบลราชธานีผู้ใดอยากมาเยี่ยมมายามเนาะอยากมาแวะก็สามารถมาแวะได้เด้อพี่น้อง
โอเค
สิพาย่าไปกวดตามที่หมอนัด แล้วเจอกันเด้อสบายดี
สบายดีพี่น้องว่าซ่า
พี่น้อ ง
เจอกันใหม่เด้อสิแรปตอนนี้เด้อแม่ใหญ่ติ๋วเด้อ
<laughs> ว่าสันซา เออไปเบิ่งยายแม่นเด้ออยู่ใน TikTok เด้อเวอร์ชันอันแรปเป็นเด็กแรป <laughs> เออว่าสันซา
อาสิลองเบิ่ง บ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบายโอ้ยใครให้เราเนี่ยกะ